เรามาร้อยกันนะคะ เอาลงมานี่ก็ได้ป้ามานั่งร้อย
มีต้องได้
ได้ไหมแม่
ฮะ
ได้ไหม
ได้
เอาที่เราตัดไว้นะมันร้อยไปเลย มีแค่นี้ ได้ยัง
เขาบอกเอาใบโพใบใหญ่ก็ได้เหรอยะ
ได้ร้อยเลย ก็ใบเล็กมันหมดแล้วดิมันสั่งมามันเป็นใบใหญ่กว่าเก่า
เหรอ แล้วอันนนคืออะไร
ไหน
นี่ในกล่อง
ก็ใบโพเหมือนกัน
เหรอ
500ใบ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะวันนี้เรามาร้อยใบโพกับแอดมินคนใหม่นะคะกับ ป้าท้ายบ้านอ้าว <laughs> อะไรเกิดอะไรขึ้น
ปัดฝุ่น
ปัดฝุ่น มา อันนี้ใบโพ ใบนี้มันเหลือเล็กร้อยให้หมดเลยบอก
ร้อยหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวมีเก็บใช่ไหม ที่เมื่อกี้ลงเลยเหรอบอ
ยังไม่ได้แล้วนุ่นเอาไปไว้นุ่นแหละ สำนักงานพุ่นแหละ
สำนักงานเหรอ
<laughs>
ตอนเช้าๆเนี่ย
แว่นไม่ได้เอามาต้องพึ่งแว่นในรุ่นเรา
รู้ แล้วบอกจะไปตัด
<laughs> ก็จะไปตัดแต่มันไม่มีเวลาไปหลังนู่นเลยหลัง
อันนี้เรา
เอาแบบไหนนะป้าบอกว่าเอาแบบนี้บอกหรือเอาแบบไหน ร้อยไปเถอะ
ก็ไล่ยังไงอย่างเหมือนเราห้อยน่ะนะ นั่นแหละ
ยาวๆเนาะ เดี๋ยวเราหาอุปกรณ์แว่นตาก่อนนะ
ได้เอามาไหม
แสดงว่าบอกว่า ถ้าจะไปตัดแว่น ต้องไปเป็นคู่กัน มันจะมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งตอนที่เจ้าตัดนะมันมีใช่ไหม
ใช่ ไม่มีแต่หนูแบบถ้าเอาโปรนะเขาบอกว่าไอ้อันหนึ่งอะ
โปร
สมมติตัดตัวนี้ใช่ไหม
อ่า
ไอ้อันอีอันเนี้ยอันคนที่ไปตัดเนี่ย
อ่า
จะดีกว่าแล้วก็ไอ้คนที่ลองจะลองมา drop ลงมา
อ๋อ
ถามป้าดูได้
อ๋อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะเหรอ
ป้าพูดแบบนั้น
เหรอ
เออ
เจ้าก็เลยเอาแบบตัวเองเลยไม่ต้องเอาหนึ่งแถมหนึ่ง
ไปก็เลยไปเอาคนเดียวเลย
มันแถมแค่เลนหรือแถมขามันด้วยแม่
เหรอ
ต้องคุยให้เขาเข้าใจ
เหรอ
ทั้งเลนทั้งขา
อิ่มไวจัง
ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่เข้าใจ
บางทีก็
อ๋อ
แถมแค่เลนนะแล้วก็ให้ตัดขาเองอะไรแบบนี้
เออใช่ บางที
อ๋อ
เลนของคนที่ ไปเอาน่ะเลนของคนแรกนะ
มีงานสบายๆชิวๆนะท่านผู้ชม
จะดีกว่าเลนที่แบบว่าพ่วงสอง
เราต้องใช้มากเลยวะในการ
เราต้อง
ไม่มาตรฐาน
ร้อย
มันไม่ได้มาตรฐานยาก
อ๋อมันไม่มาตรฐานเนาะ
ใช่ไอ้นี้ไม่เชื่อ
อ๋อ อ๋อมันเป็นของแถมเนาะ
ไม่เชื่อก็ยังถามป้าดู
อ๋อ
ป้าก็ยังพูดอยู่ให้ฟัง
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะงานเบาๆ ทำกันยาวๆ นะ
มันต้องอันนี้นะมันต้องเอาไปแบบ
มาแอดมินวะ อุ้ยอัน
แน่ๆเลยนะไม่ต้องว่าซื้อหนึ่ง
ใช่
นี้ไม่ต้องการโปรฮะ
แถมหนึ่ง ฮะ
เห็นเหรอ
เรียนกว้างมันจะเห็น นะฮะ นี่ค่ะเพราะว่าใบเงินใบ
ป้าดาบอกว่าถ้าหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเขาจะไปตัดด้วย
ประดับนี้ต้องใช้เยอะนะ FC นะวันนี้เราก็กินข้าวเสร็จ
ก็ต้อง ลองถามป้าดูไม่เชื่อ
แล้วก็อุ้ย9 โมงเริ่มงาน 9 โมงเลยวันนี้
ป้าไปตัดต้องเท่าไหร่ย่า
นะ
สุดยอดเลยนะ ท่านผู้ชม
นั่นน่ะ
ลองถาม
โอ้สุดยอดเลยนะวันนี้
เห็นคนในร้านเขาเห็นร้านเขาพูดมา
ทุกคน นะ
อืม
เดี๋ยวน้องฟังตื่นแล้วให้น้องฟังมาช่วยด้วยนะร้อย
แต่เขาติดตามดีนะเมื่อวาน2 วัน3 วันเนี่ย เขาก็โทรมาหาหนูบอกว่า ถ้ามันเป็นอะไรก็มา นั่นได้
อ๋อมาได้มาก็จะแก้ให้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเราไม่อะไร เกี่ยวกับสายตาเราอะมา ได้
มันต้องถึงเวลาแล้วมันก็ต้องได้ตัดแล้ว
เดี๋ยวหนูเห็นไหม ก็ต้องถอดเลยก็ได้
นั่นแหละ ค่อยเนี่ยมันของโหลของค่อยใส่มันของโหล
อ่านหนังสือก็ได้
ก็อยากใส่แบบเจ้านั่นแหละใส่แบบไม่ต้องถอดเลยนะ ตื่นมาต้องหาแว่น
อันนี้คุยเรื่องแว่นๆใช่ไหมคะ
คุยเรื่องแว่นๆเพราะว่าเรา
โอ้แว่นๆ คือแอดแอนก็สายตาก็ไม่ดีเหมือนกันนะก็อยากได้แว่นเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างที่จะราคาสูงนะย่าเนาะ
วัย แต่ว่าเราอันนี้แล้ว
เออยังสู้ไม่ไหว
มันต้องใช้แว่นแล้วรุ่นนี้
ใช่
ก็เลยอยากได้แว่น
แต่เราก็ยังไม่ยอมรับว่าเราแก่นะทุกคน เพราะเรายังเป็นเด็กอยู่นะ
แต่ย่าแก่แล้วย่าถึงวัยที่จะ
อ่าย่าแก่แล้ว
ถึงวัยที่จะหาแว่นแล้ว
แต่เราก็
ครึ่งแล้วแต่ว่าแว่นราคาถูกมันไม่ได้
ต้องหาแว่นเหมือนกัน
มันมัวแล้วเนี่ย
ต้องวัดสายตาจะไม่ราคาถูกเขาไม่ได้วัดสายตาให้เรา
นั่นแหละ
ถ้าเราสายตาดีก็ดีไป
เขาบอกว่าสายตามันจะฟางมันจะมั่วมันจะ ป้าดาบอกว่าถ้าไปตัดก็ไปตัดเพราะค่อยเคยตัดแล้ว3,000ตอนนั้นน่ะแล้วค่อยนอนแล้วค่อยได้ทับนอนติง มันก็เลยพัง แต่ไม่ได้ไปซ่อม
อุ้ยทำไมสวยจัง ไปใหม่อ่ะสวยจัง
ใบ ใบใหญ่ ใบใหญ่
แบบนี้ได้ไหมแบบนี้
เออ
แบบนี้ มันจะมียาวกว่านี้
เออตัดมาให้เราหน่อยสักนิดนึง เราจะได้ไม่ต้องแย่ง ฝาก FC ทุกท่านนะคะเยี่ยมชมคลิปอย่างน้อย
ผมไม่ใช่มืออาชีพจ้ะ
5 นาทีขึ้นไปด้วยนะคะจนจบคลิปนะเพราะว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ธรรมดา
FC บอกว่าแอดมิ นคนใหม่เหมือน
Thank you
เอาอีกจับบางๆนะ
ตัวใหญ่เหมือนแอนอ้อเลย
เหมือนอ้อ
จับแบบนี้บางๆ
เออเหมือนจริงๆ
<laughs> นั่นแหละนี่แหละที่จะ
มันจะมียาว
ทำงานบวงสรวงนี่แหละก็ได้มาช่วยงานนี่แหละสว เหมือนน้องปุ๊ ก็หนึ่งก็คือเขาขับรถเป็นทั้งเกียร์ออโต้ทั้งเกียร์ธรรมดาใช่ไหม
กระปุกขับเลยใช่ไหม โอ้
ออโต้ก็ได้อันนี้ก็ได้ใช่ไหมหนูขับรถเป็น
กระปุกกับ หนูขับเป็นแต่เกียร์ออโต้
อ๋อกระปุกไม่เป็นบ่
อ่า
จะเป็นเหมือนเสือไง
อ๋อใช่ไหมกระบะไม่ได้
กระบะไม่ได้ ใช่
เรื่องของเรื่องก็คือจะพาป้าไปนู่นไปนี่ <laughs> เวลาพูดไปรับเด็ก
เหมือนเสือขับกระบะไม่ได้ ขับได้แต่เกียร์ออโต้ อันนี้มันก็ไม่ยากนะคะ FC แค่เราเอาลวดเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำนี้ค่ะ ก็ม้วนๆนะคะ
ใบใหญ่นี่แหละมันพอไว
นี่ค่ะ ก็
จะได้เต็มต้น
ทำไปเรื่อยๆค่ะ
จะได้เต็มต้นไว
กว่าจะถึงตอนเที่ยงก็น่าจะเต็มสองต้นนี้นะคะ FC เอ้ย เราต้องทำก่อนนะคะแล้วก็เราค่อยไปประดับนะคะเพราะว่าถ้าเราทำแล้วเราไปประดับปุ๊บมันก็จะเสียเวลาอีก ทำไมมันได้เยอะๆเยอะๆแล้วก็ประดับทีเดียวก็เสร็จ
ไม่ใช่มีสองต้นนะต้นข้างหลังด้วยหรือเปล่า
ต้นข้างหลังด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวป้าออกมาป้าบอกว่าเดี๋ยวร้อยไปก่อนร้อยรอ
วันนี้อากาศค่อนข้างไม่ค่อยหนาวมากนะคะ
ร้อย ร้อยรอเดี๋ยวป้ามา
แบบสบายๆค่ะ
ป้าทำธุระในบ้านเสร็จแล้วก็ออกมา
แต่ชอบมากเลยชอบใบโพตัวนี้ใหญ่มาก สวยด้วยค่ะ แล้วเหลืองแบบ
เออนั่นแหละมันเหลือง
ไม่มันไม่เหมือนสีเสื้อนะคะ อันนั้นมันจะเหมือนสีเสื้อที่แดนใส่นั่นน่ะ แต่ว่าอันนี้แบบนี่ค่ะแตกต่างกันนิดนึง คุยบ้างนะคะเดี๋ยว FC บอกว่าทำไมเงียบเหงาจังเลยค่ะ
อืม มาคุยเลย
รูมันแล้วต้องพยายามดูรู
<laughs>
แต่ว่าอันนี้รูใหญ่เนาะก็ไม่ลำบากเท่าไหร่
รูใหญ่ฮะ อืม
มันได้อยู่
เห็นป้าบอกว่าเย็บฉัตรวันจันทร์ใช่ไหมย่าชี้
จ้า
เย็บฉัตรวันจันทร์นะคะแต่ว่าเหล็กเนี่ย
ก็ต้อง
ต้องให้บ่าวมืดมาซ่อมเหล็กนะคะ
เขาพรุ่งนี้แหละวันจันทร์นะ
แมนค่ะ
แต่เขาจะมาซ่อมเหล็กให้เราเนี่ยนะสำคัญอันนี้แหละ
สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าเหล็กยังงออยู่นะคะ ต้องดัดเหล็ก
มันเคยมีอยู่ใน TikTok ที่ว่าเชื่อมเหล็กติดกันอ่ะไม่ต้องใช้แบบ มันมีอยู่แต่เรา
ต้องเย็บและสัตว์นะต้องเย็บก่อนเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวใกล้วัน
เพราะว่า
อาทิตย์นึงเสร็จไหม
แล้วมันจะชุลหุกนะ
เสร็จเนาะอาทิตย์นึง
เอ๊ะก็จะบอกว่าอันให้นิตยาน่ะแหละวันนิตยาเอ้ยมันเย็บซับซอยในเด้อ
อืม
ไม่ได้
แต่ทุกปีพวกเราเย็บกันเองนะ
จำปาดงก็ได้นะ จำปาดงก็ได้นะย่าชี
อืม
ที่เขาเคยเย็บตรงที่มีงานที่วัดนั่นน่ะ
เออ
ที่เขายืมไปน่ะ
แต่เขาบอกนี่มันอันนี้กันเองเราก็อย่าพึ่งไปอันนี้เขาเดี๋ยวเขาก็มา จำปาดงกับแม่นอยู่แต่ว่า
อืม
นิตยามันกันเองมันอันนี้นะ
นิตยาก็ล้อมผ้าไง จำปาดงก็เย็บฉัตรไง
เออล้อมผ้า เย็บตัดบ่
เออ
เออเราเคยเย็บด้วยกันอ่ะไม่อันนี้เด้ก็มัน
อืม
ไปมากอะ
มาเคยมาเย็บอยู่ตรงต้นนั้น
เออตรง
ใช่
ปีนั้น
ต้นนะเขาเคยมาอยู่
มากับพี่สุ
ก็มีหลายคนที่เย็บเป็นเออพี่สุไปไหนเนาะ
สุแกไปทำงาน
ไม่เห็นพี่สุลานเลย
บอกงานให้เขาให้เขาเย็บให้แล้วเราก็ทำกับข้าวให้เขา
อ่าดูแลเนาะ
ดูแลเขา
ใช่
ก็มา หน้านี้ก็คงเขาจะสีข้าวแล้วหมดแล้วบ่เนาะ
จ้ะ เห็นว่าตากข้าวเต็มเลยนะที่จำปาดงเนาะ
นั่นแหละเขายังข้าวเขายังไม่เสร็จ
เขามีข้าวเขาได้ข้าวเยอะเนาะ
ตัวข้าวเขายังไม่เสร็จนั่นแหละ
ช่วงที่ฝนตกนะ กำลังตากข้าวกันเลย
บ้านก็เหมือนกัน
ฮะโดนไหม
อ่า
โดน
เอ๊ะ
เออโดน
แล้วถ้าข้าวเปลือกมาโดนน้ำมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็ต้องตากให้มันแห้ง
แต่ให้มันแห้งทำไมมันก็ดำเหมือนข้าวที่เอา
ก็ด
อืม
หญ้าเอามานั่นแหละมันข้าวมันดำถ้ามันแห้งมันไม่แห้ง
แล้วมันก็กินไม่แซ่บใช่ไหม
ต้องทำให้มันแห้ง ไม่แซ่บมันก็
ำแซ่บขายไม่ได้
ไม่แซ่บขายก็ไม่ได้
โอ้ขายไม่ได้
กินก็ไม่แซ่บมันถึงหนาว
เออแล้วมันมีกลิ่นด้วยใช่ไหมย่า
เออ
โอ
จะได้กินอับเลย
ของมันจำปาดงน่ะ
้ มี
แบบ
มีไหม มีไหม อันนี้มีไหม
อะไร
ไปโพ
ใบโพใบโพ
อู้ยเยอะแยะ
เยอะแยะ
กะลัง
อยู่ที่
500
สอง
เลอะน่ะ
ใบ
กะลังตรงโน้นสองลัง
วันนี้ ลอยถึงตาแฉกก็ไม่หมด
นี่อันลังใหญ่ลังไม่อยู่
นี่สบายอยู่
นั่นนั่นดิ
เราจะพึ่งอันนี้นะเราเวลาเรายังไอ้ครบมันยังไม่นอนหนาเลย
อืม
มันจะไม่นั่นไป
อืมสวยสวย
ลังนู้นไม่รู้ใครใหญ่
นะ
เหมือนกัน
ใหญ่หมดเลย เห็นไอ้ครูบอกว่าใหญ่หมดเลย สั่งรอบแรก50อันละ50ใบแล้วก็เอามาร้อยแล้วบอก อันละ50ใบเห็นไหม ป้าไทยบ้านเจ้าเห็นไหม
ไม่เห็น
อีกชุดหนึ่งกำลังทานข้าวอยู่นะคะ FC อย่าเพิ่งสงสัยนะคะ
เอ๊ะที่แอนสั่งมารอบแรกแล้วทีนี้ป้าแตนบอกว่าไอ้แอ
ว่าอีกชุดหนึ่งไปไหน ก็ ทานข้าวค่ะ
นทำไมสั่ง
อ๋อ
ชุดนี้ทานเสร็จแล้ว
ทำไมต้องสั่งแค่นี้น่ะนะแล้วมันสั่งมารอบสอง
นานยัง
เฮ้ยคลิปกินข้าวอยู่
มันยาวๆไปลูก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะของพี่แอน10
นะ
นาที
ของค่อยเอาเลยแต่ค่อยเอายาวนะไม่เป็นไรหรอก
ยาวไม่เป็นไร
ไม่
ยาวไปลูก
ยาวไปเลย
ย่าไม่ได้ใส่พี่เนี่ย ย่าไม่ได้ใส่ไอ้นั่น มันค่อยใส่มันต้อง ห้ามเกิน8 9 8 9มันจะเด้ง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 
บอกค่อยใส่ค่อย
ตอนเช้าเป็นนะตอนเย็นไม่เป็น
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ใช่ต้นเช้าจะเป็น
สวัสดีค่ะ